สวัสดีตอนเช้าค่ะเพื่อนๆ ทักทายกันด้วยอาหารเช้าวันนี้นะคะ นี่ค่ะ ผัดคะน้าปลาเค็ม คอหมูย่างจิ้มแจ่วนะคะ ทำง่ายๆนะคะวันนี้ วันหลังแม่หญิงทำสูตรหมัก คอหมูย่างมาแบ่งปันกันนะคะ แล้วก็แจ่วค่ะ ผักชีใบเลื่อยนี่ปลูกข้างบ้านค่ะ ช่วงนี้ฝนตกหนักเนาะ ผักชีใบเลื่อยใบอ่อนๆค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ คะน้าปลาเค็ม ไปเที่ยวดอนหอยหลอดมานะคะ ซื้อมาตัวหนึ่ง หั่นไว้ค่ะ ไม่ต้องแช่น้ำมันนะคะ ใส่ถุงซิปล็อกไว้ค่ะ กับข้าวจานหนึ่งแม่หญิงใช้ประมาณสองชิ้นนะคะ ก็จะใส่ซิปล็อกแยกไว้ ถึงเวลาเราก็หยิบออกมาแบ่งทอด กลิ่นจะไม่เหม็น เหม็นน้ำมันนะคะ อันนี้ได้เคล็ดลับจากลุงป้าที่แกขายนะคะ นี่ แล้วก็ข้าวคั่วคั่วเองใหม่ๆหอมๆเลยค่ะ พ่อนะช่วยตำให้ คอหมูย่างชุ่มๆฉ่ำๆค่ะเพื่อนๆ มานะคะ ทานด้วยกันค่ะสำหรับมื้อเช้าเนาะ ได้ยินเสียงนกร้องด้วยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ แม่หญิงบ๊ายบายก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายด้วยอะไรดี คอหมูย่าง คะน้าปลาเค็ม ชอบเมนูไหนมาค่ะ